ดับอาวุธตัดสินใจออกไปเลย
ไวอาวุธ
เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
พี่อยู่บนรถโอเค
เอาหน่อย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  ขวานะขวานะ
สู้สู้
วิ่งเรดี้ด้วยครับ
เมาส์เมาส์กากกดไม่ค่อยจะติด sorry
ที่แบนแจ็ค
แจ็คแบนเหมือนเดิม
ยังไม่ขึ้นให้แบนเลย แบนเหมือนเดิมนะ
เออฉลามก่อน
อันนี้เป็นมาเชถูกไหม
มาเชมาเช
น่าจะแบนกินทุกทีมอ่ะ เม
มันโกงเว้ยฉลามอ่ะ
เออฉลามก็มาเชมันโกงอ่ะ
โกงจริงไอ้เหี้ย
ถ้าล้มแล้วมาเชสับอ่ะอดเล่น
ใจเย็นนะค่อยๆเลือกดูดี
ที่เรียกไม้เบส
วินาทีแรก
ๆเลือกไม้เบสเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมเลย
พิงครับเหมือนเดิมนะ กูกดก่อนเลยก็ได้
ผมไม้กอล์ฟนะ
และ cancel นะกด cancel เลือกอาวุธเพิ่มมากด cancel ไปเพราะว่าเราได้อาวุธชิ้นเดียวแล้ว
แล้วก็เอาใส่ช็อตคีย์ไวๆแล้วต้องรีบเดินอ่ะ
ไปเตรียมนะ
เดินไม่ได้
ครับพี่พี่พี่
เตรียมเลยใส่ของเอารถออกมา
แต่ไปด้วยกัน
ผมค้างหน้า
อะไร
พอดีไปกับพี่
เออค้างทุกคน
เออมันค้างทุกคน
กูก็ค้างใจเย็นน้อง
เดี๋ยวมันจะเดินได้ละ
ก็เมื่อกี้เขาบอกไปกับลุงสามคนไม่ใช่
หนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวเดินได้ละ ไปไปไวไวไว
อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไปพี่มันมันมันเข้าช่องแล้วพี่เหมือนเดิมพี่
พี่กดแล้ว
มาดีขึ้นมา
มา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 อยู่กูรถกูรถกูถืออาวุธ
ค้างหน้าต่างเลยหน้าต่าง
ค้างที่อะไรวะ
ขึ้นมา
อินเวนทอรี่
ผมไปกับลุงครับ
เออขึ้นมาเฮ้ยไม่ต้องมามึงอ่ะมึงถือปืนไม่ต้องมากูไอ้แจ็คมา
ไปรอเล่นดี
ไอ้ตัวเล็กมันค้างอ่ะลุงทำไง
ไม่ลง
มันยืนแข็งเลยอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาแจ็ค
ไหนได้มากันเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่ช่วย
มันกลัวขึ้นมา
บอกบอกนายกดิพิมพ์ดิกดทีแล้วพิมพ์บอกเขาบอกเขาว่าค้าง
ไปเก็บ
มาแล้ว
เก็บของไปเก็บของ
มาแล้ว airdrop เขามา บอยต้องสู้
ผมมาผมมา airdrop
ไม่ทัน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 
เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะ
ทันทันพี่ข้างหน้าเรา
เขามาช่วยเพื่อเรามาช่วยบอย
ผมมาช่วยเฮ้ยบอยมึงย้ายเขาได้
พี่เก็บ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 แล้วพี่เก็บอยู่
ของสำคัญ
เขาไม่เข้าธงเลยพี่
เขาไม่เข้าเขาเขาถอยเขาถอย
เข้าไปเก็บธงเร็ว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 ไปเก็บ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 เก็บแจ็ค ครบคนนึงไอ้ไอ้เต๋ยไปครบไกลๆเลยนั่นน่ะตัวนู้นน่ะไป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 กับกู
แล้วบ้านเราไม่มีคนกันเลยนะเขาไปบ้าน
ไปกันไปกันไปกัน
ไปบ้านที่บ้านเองบ้าน
ปืนมาปืนมาปืนแดงปืนยิงผมปืนยิงผม
เฮ้ยช่วยช่วยกลัวกลัวไปต่อยกลัวไปต่อยมึงเก็บได้ป่ะมึงเก็บอยู่ป่ะ
เก็บได้เก็บอยู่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 
เก็บไปกับพี่ตีดิไปเก็บ
ได้ได้ได้
เก็บไปเก็บไป
ตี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 
ตายกูตาย
แจ็คตายแจ็คตาย
ไม่ทันเหรอ
ถอยถอยถอยเยอะ
กูตาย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 
ชอบนั่งแลยิงบนรถเนี่ยปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยได้ เอ ดี มาโชคขึ้นโชคขึ้นเดี๋ยวพี่แบ่งให้
ปลอดภัยปลอดภัยบนรถเนี่ย
ไอ้นายกลับไปบ้านก่อนอยู่บ้านเราตอนเนี้ยบ้านเราไม่มีคนเลยโป่งสัสๆเลย
ไม่กูโดนแทงไอ้เหี้ยกูจะเก็บธงได้แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวนิดเดียว
เต้นอยู่ได้
เฮ้ยมันเก็บธงเราไปแล้ว
ใช่บ้านเราไม่มีคนเลย
มันได้ธงเราไปหนึ่งนะ
ไม่กูให้พวกมึงไปกันไม่ใช่หรอมึงจะมาทำเหี้ยอะไร
ธงอ่ะ
มึงจะมาทำเหี้ยอะไรกูให้มึงไปกัน
ไงขวามือ
เข้าไม่ได้เอ้ยมามาขึ้นมา
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เนี่ยพี่เบิร์กแล้วก่อนพี่เบิร์กแล้วก่อน
ไม่ไม่ต้องมาเว้ยกูกูบอกว่ากูไปเก็บธงไก่แจ็คสามคนมึงจะวิ่งกันมาทำไมวะพี่กูบอกมากันสามคนไอ้สัตว์เราแค่มาเก็บธงไอ้เหี้ยมึงงงอะไรเนี่ย
ไปไปไป
อย่างมึนเลยสัตว์
เลย
ได้ก่อนไหนวะ
พี่ตีเห็นเปล่าพี่ตีเห็นเปล่ามันวิ่งตามมาเนี่ยตีมันตีมัน
มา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 
อันนี้ออกเข้าใหม่มันมาหลังไอ้บ้านมาหลังสองคนช่วยกันป่ะสามคนสามคนเฮ้ยมาช่วยหน่อยที่บ้านอ่ะ
เอาชัวร์ชัวร์
สี่สี่ไม่ไหวไม่ไหวเรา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 ไม่เอาแต่แต่ฟรี
เราสีแดงปะ
ตามให้พี่ตี
มีใครมาบ้าน
ทองเราแดงทองเราแดงดูจุดมา
ล้มล้ม
กลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อย
มันมันมันมาเตียโชคต้องรอช่วยพี่
ธงเราไม่ได้แดง
ธงเรา
ล้มอีก
เฮ้ยไม่ตายวะไปไปถอยถอย
เพื่อนนำมาช่วยหน่อยอยู่แค่กระโชกเองอยู่แค่กระโชกเอง
มามาแล้วมาแล้วจานผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมา
ตัว เดียวเจอตัวยิงอย่างเดียวสวยโชคสวยพี่ดึงให้พี่ดึงให้
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยฝั่ง
ใจเลยกู
เติมมันมาเติมพี่ตี
ต้องอ้อมต้องอ้อม
ผมรอเพื่อนมาแล้วกันผมรอเพื่อนมาแล้วกันรอรอรออยู่
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ได้ผมรออยู่นะรออยู่
ไม่ไม่เดี๋ยวช่วยครบยิงก่อนแล้วกัน
ไม่ธงแดงคืออย่างนี้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ธงแดงอ่ะ
ไม่ได้
ตายพี่
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวครบช่วย
ธงแดงอ่ะคือธงมันไม่ใช่ธงเรา
ธงเราสีเทาเนี่ย
ธงเราสีเทาทุกเกมเลยธงแดงคือของคนอื่นจะงงอะไร
ที่ซ่อมมานะใครใช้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 รถ
มันอยู่ฝั่งขวากันประมาณกี่คนไม่รู้อ่ะมันอยู่ฝั่งขวาเดี๋ยวนับก่อน
แต้มเดียวแต้มเดียวเราทำได้เราทำได้
คืออย่างนี้มึงเอามึงเอาคนไปบุกพวกมันได้ไหมแล้วก็แล้วก็ไอ้นี่เอาธงไปบุก
คนบุกพี่ต้องนำคนบุก
มึงไปบุกเดี๋ยวกูกันไอ้เซิร์กต้องอยู่ไอ้เซิร์กต้องอนิเมะไอ้เซิร์กต้องอยู่พวกมึงไปแค่เก็บธงอ่ะไม่ต้องบวกอ่ะเข้าไปเก็บธงอ่ะ
วิ่งมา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 
ใช้รถ
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้โชคมาอยู่กู
ได้ได้
ปืนไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคครับลง
มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไทยวิ่งมา
ไปเลยไปแค่เก็บธงอ่ะเซิร์กกันธงไว้
ไม่ต้องเบิกรถนะ
ผมตายผมตาย
ไอ้เต๋อไอ้หย่อยไอ้เต๋อไอ้สกอตไปสกอตตอนนี้ airdrop เราไม่ได้เก็บแล้วนะมันคุมโซนแล้วนะ
airdrop เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว airdrop
เราได้แล้วพี่เราได้
ยาผมเยอะมากถ้าใครหมดมาที่ผมผมไปเก็บมามีสามสิบ
ไอ้เซิร์กธงเราอยู่นี่ไปกันธงกูจะไปช่วยเพื่อนไปพวกมึงไปพวกมึงไปพวกมึงไปไปไปเอาธงไปไปแค่เก็บธงไปแค่เก็บธง
มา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  มารอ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 เพื่อนเราเพื่อนหลังเราเพื่อนหลังเราเพื่อนหลัง
คุณครูเราเล่นที่สูง
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
หาฉลามมาหาฉะมึงเก็บธงแล้วมึงปั๊มยารัวๆเว้ยตีแค่ฉลามพอมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้ตีแค่ฉลามพอ
ไอ้กลัวไอ้กลัวกลัวกลัวสนับเก็บธงไม้
จะเข้ายังสายบุกจะเข้าหรือยัง
กำลังจะเข้ารอเพื่อนอยู่ครับ
พี่รอพี่รอข้างหลังให้พี่แป๊บเดียวเลยอ่ะหน่วยหน่วยแป๊บเดียวอ่ะเอารถ
มามามาเข้าแล้วหนึ่งสองสามเข้ามา
ไม่ไม่มันยังวิ่งอยู่ตรงธงอยู่เลย
ก็ต้องเข้าแล้วไม่งั้น
เข้าไปไปพี่ตี
ไม่ไม่มึงเข้าให้หน่อยดิพี่อยู่ข้างหลังพี่
เข้าเนี่ย
เข้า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 เร็วเร็วเร็วเอาแค่เก็บธงไปเก็บธงไปเก็บธงมึงการฉลามไม่กูเดี๋ยวกูเก็บเอง
ได้ได้
พี่เห็นอยู่พี่รอให้เขาบวกกันใจเย็นๆน้อง
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกูเก็บกูเก็บครบครบไว้
ลงมาสี่คนเลยลงมาสี่คนเลย
ฉลามมาฉลามมา
สวยสวยมาดิสวย
ปืนหลดตัวหนึ่งนะ
โอ้โห
ตัวหนึ่ง
กูผมล้ม
ปืนในเต๋อล็อกปืน
เฮ้ยตายเยอะกว่า
มันโถมกูมันโถม
เก็บได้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 
ตีมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งสวยสวย
ไอ้เหี้ยกูตายกูเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บนี้เก็บนี้เก็บนี้ฉลามแม่งกูบอกให้มึงการฉลามให้กูปั๊มยาตีปั๊มยารัว
ปั๊มปั๊มรัวปั๊มยิ่งกว่ารัวอีก
แคนเซิลได้นะพี่แคนเซิลสไลด์อะแคนเซิลนะพี่
ๆชุบกูหน่อย
เรามันตายเยอะกว่านะมันตายเยอะกว่านะ
ฉลามกูบอกฉลามไอ้บอยฉลามไอ้หยอยมึงวิ่งไปไหนกันวะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มึงเห็นฉลามเปล่า
พี่เก็บอยู่พี่เก็บ
ไอ้เฮียกูบอกว่าฉลามมันเอาได้เนี่ยมึงเอาฉลามมึงรอเลยเดี๋ยวมันก็มาเข้ามึงฆ่ามึง
ตายเอง
ฉลาม
มันล้มเยอะมากมันล้ม
ฉลามผมว่า
ถ้ามึงไม่ตีมึงก็มาชุบเพื่อนเว้ย
พี่ได้พี่ได้
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
ได้ดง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 
พี่เป็นตายพี่อยู่บ้าน
ได้ดงได้ดงแล้ว
สวย
หนึ่งแทงแล้ว
ล้ม
ชุบชุบชุบ
เอาอีกเอาอีก
ชุบเพื่อน
ฉลามมันล้มแล้วนะสกอตฟันนะสกอตฟัน
มันคูดาวสามสิบวิแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ผมช่วยแจ็คอยู่
กูเกิดกูเกิดบ้านไม่ต้องละ
ไอ้เชี่ยมีคนเกิดกูไอ้เชี่ยรอเก็บธงเรื่อยๆเลยสามสิบวิคูดาว
รออยู่รออยู่รออยู่
พี่ออกมาออกมาออกมาผมฟื้นละ
นาตายใช่ปะ
เอามันเอามันเอามัน
ล็อกปืนให้
ตีปืนไว้ดิเออดูดปืนไว้ดูดปืนไว้สวยสวยด้านนี้ไอ้เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนบอย
สามสองหนึ่งเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกเข้ามาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนคนครบธงดูธงเราด้วยนะ
ดิชุบให้
มาดิมาดิกูอึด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 ได้ได้โดนที่สอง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 ได้ได้ไอ้เหี้ย
ไปไปไปครบธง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 เกิดแล้วไปเลย เบิกรถแล้วไป
มัน
มาคนเดียวมันมาคนเดียวเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอก
มันคิดกันเอง
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะโชคไปเลยโชคไปโบกนอกเลยบนโบกนอกเลยได้
ได้ได้
มาดิ
ใหญ่มันชิดใหญ่มันชิดใหญ่มันชิด
เอ้ยมันตีกันเอง
เก็บธง
เกิดบ้านแล้วไทย
ไม่ไม่
ไม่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 เป็นไรมันมันมันเสียเวลาเว้ย
ใครเกิดแล้วมาขึ้นรถกูมา
ไปหากระสุนหน่อยหากระสุนหน่อยกระสุน
เสียเวลาพี่ผมต้อน
ใช่ใช่ใช่ไล่มันไว้เสีย
อยู่ทงพี่ผมอยู่ทงที่บ้าน
มามามาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อยมันปล่อยมันมันอยู่ที่บ้านมันอยู่ที่บ้าน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเต๋
ขอฟาร์มแป๊บขอฟาร์ม
ไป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 
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนไม่ต้องรีบฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
กูอยู่ธงมันกูอยู่ธงมันกูปั่นมันอยู่กูปั่นมันอยู่
มันสนับสองตัวมันสนับสองตัว
ไอ้แจ็คมันอยู่กี่คนมันอยู่กี่คนมันอยู่กี่คน
ไปเลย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 สองสองเลยสองสองเลย
กี่คนนะ
เอาที่น้อง
กูตายกูตายกูตายแล้วกูตายแล้วปั่นไปได้แค่นี้
เอาที่ก่อนเลย
ไม่ต้องเก็บเสีย
ไม่ฟังก่อนแป๊บนึงมันมันขาดเท่าไหร่มันอยู่กันกี่คนแจ็ค
มันอยู่กันหกคนพี่หกคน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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยมันกำลัง
ไม่ต้องรีบเต๋
มาบ้านนะ
มันวิ่งย้อนมันวิ่งมามันชงมัน
มันดูที่ธงหกคนนะครับมันอยู่ที่ธงหกคนนะตอนนี้
เชื่อมั่นไอ้เซิร์ฟเชื่อมั่นไอ้เซิร์ฟ
เดี๋ยวแจ้งให้เดี๋ยวแจ้งให้ที่บ้านไม่ไหวเดี๋ยวแจ้งเองเลย
ตอนนี้สนับ
เซิร์ฟมึงรอฆ่าคนเก็บอย่างเดียวเซิร์ฟ
โถม
อ่าได้ได้ได้มันมามันมามันมาห้าตอนนี้ตอนนี้มีห้า
แต่โคบ้านหน่อยครับกลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อย
สองทางนะพี่สาม
กำลังไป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 
แต้มเรานำอยู่
มันมันไอ้นี่มันมันมันอยู่มันอยู่
เดี๋ยวหาพี่เดี๋ยวหา
มีใครได้
บ้านประมาณหกคน
เต๋มึงเอามึงมึงมึงเบิกรถไปเต๋มึงเบิกรถไปเองเบิกรถไปเองเล่นเล่นเลยเล่นเลย
ชิดมาชิด
เดี๋ยวผมเล่นหลังให้พี่เดี๋ยวเข้าหลังให้พี่เซิร์ฟ
พี่
safe นะพี่
บ้านมีห้าตัวนะ
พี่พี่ต้อง
ไม่ไม่พี่เออรู้แล้วรู้แล้วพี่จะ
มึงเก็บ
ตัวแค่นี้
บ้านมันมีหกแล้วมันเพิ่งเข้าไป
มีหกมีหกมีหก
พี่แกเอ้ยไปเอาพี่ไปเอาพี่ก่อนเห็นเป้าต้องต้องดูพี่ต้องดูพี่
ซ่อมรถแป๊บซ่อมรถแป๊บ พังรถพังรถพัง
ที่มันเก็บธงอยู่พี่
มันเก็บธงมันเก็บธง
ชุบพี่ได้ชุบพี่ได้ชุบพี่ตื่นก่อนชุบพี่ตื่นก่อน
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
เราวิ่งไปกูเราวิ่งไปทันปะ
ขึ้นมารีบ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 ขึ้นรีบขึ้นขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป
เก็บธงอยู่นะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อย่าไม่เก็บอย่าไม่เก็บอย่าไม่เก็บ
ต่อยอยู่พี่ผมต่อยอยู่
พี่ลุกพี่ลุกพี่
พี่ตื่นพี่ตื่น
เก็บอยู่เก็บอยู่มันเก็บอยู่
เต๋ยมึงวิ่งมึงวิ่งมั่วเลยมึงวิ่งมั่วเลยเต๋ย
ตาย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 ผมเอามัน
สวยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไอ้ไอ้ยิงไปกูพิงยิงไปจัด
เก็บอีกไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อยมันเก็บอยู่ ชุบหน่อยต้องชุบพี่ต้องชุบพี่ต้อง
พี่ชุบเอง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 ชุบแล้ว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 
ผมต่อยเก็บธงอยู่
โอเคโอเคมันตายหมดมันตายหมดมันไม่ได้เอ้ยมันมันมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่มันปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อน
ระวังหลังระวังหลัง
ต้องตื่น
เออสวยสวยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันจะเก็บมันจะเก็บ
นะถมไป
อดีเหี้ยมึงคิดว่าก
ระสุนหมดแล้วนะใครมีกระสุนมั่งใครมีกระสุนมั่ง
ผมผมปั๊มได้ก่อนนะผมลองข้าม
ตายตายตายต้องเก็บธงตาย
พี่ตีชุบได้นะ
ชุบไปชุบไปชุบอยู่
ดึงไว้สองตัวดึงไว้สองตัว
ลบลบลบเดี๋ยว
ดึงอยู่สองตัว
ไอ้เหี้ยกดปั๊มยา
ตายตายตาย
สวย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 
ลบลบกูเองกูเอง
ระวังระวัง
ชุบให้ดิชุบให้
เซิร์ฟให้เซิร์ฟให้เซิร์ฟพี่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
ไม่ฟัง
สวย
ฟังฟังก่อนฟังฟังฟังเราเหลือเยอะไหมถ้าเราเหลือเยอะเราบุกได้ เราบุกเราเรา
ชุบให้ดิชุบให้ชุบเอง ชุบอยู่ชุบอยู่
มันจะไปชุบมันจะไปชุบมันจะไปชุบบู
แจ็คแจ็คตีไปบอยชุบ
ตบได้
ชุบแล้วพี่
บูตบได้เพื่อนบูตบได้
แจ็คเอา
ระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้
เซิร์ฟเกิดเซิร์ฟเกิดเซิร์ฟเกิดเซิร์ฟเซิร์ฟเล่น
ไทยไทยไทย
ชุบ
พี่เต๋อชุบ
ไทยไทยไทยใจ
เติมหัวนางไปเติม
สวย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 
ชุบผิดชุบผิด
ชุบชุบชุบไทยไทยชุบต่อไทยชุบต่อ
เออ
โอ้โหแม่งเตะไกล
ไฟตะบันมันสวย
เพื่อนเอามา
ทีเดียวทีเดียว
สวยสวย
ตายตายหมดตายหมดตายหมดไปหนึ่ง
ชุบไปแจ็คชุบไปแจ็ค
ชุบหน่อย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 
ไม่ชุบแล้วชุบแล้วเตยเตยเล่นเตยเตยมี damage
กูไอ้สัตว์
ขยาหมดออกขยาหมด
เอาชกเอา
เฮ้ยถ้ามันหมดแล้วไม่ต้องชุบก็ได้
ฉลามหมอฉลามไม่ต้องก้มไอ้จับไม่ต้องก้ม
อีกตัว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 
เกิดอยู่บ้านหน่อยแจ็คไม่ทัน
เฮ้ยฟังกูไม่ต้องชุบเพื่อนเปลืองถ้าถ้ามันหมดแล้วที่บ้านเราคือปล่อยเพื่อนเกิด
เฮ้ยมามาเอาธงได้มาเอาธงได้มาเอาธง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
พี่ตีกลับจะมาตีกลับ
พี่เรามาเยอะเรามาเยอะมาก
กระโดดกระโดดตีกระโดดเร็วกว่ากระโดดเร็วกว่
กระโดดแล้วรออนิจี้แล้วก็
ไปไปดูบ้าน
กระโดดกระโดดไม่กดชิปกระโดดไม่กดชิป
เฮ้ยต่อยมาบ้าน
กูเก็บธงกูเก็บธงได้กูได้กูได้กูได้
กลัวกลับบ้าน
ไปไปบ้าน
บ้านสองคนบ้านสองคน
กูเก็บได้เก็บได้
ไม่เป็นไรไม่เก็บไม่ได้
สวยสวยได้ธงหนึ่งแล้วได้ธงหนึ่งแล้ว
เก็บแล้วพี่หัวฟ้าเก็บเก็บหัวฟ้าเก็บ
เข้าไปเข้าไป
กูได้กูได้กูได้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมากูได้
กลับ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 
ไม่ต้องมาไม่ต้องมากูได้แล้ว
มันแหลมพี่มันแหลมไม่เฉย
สี่นาที
กันธงไว้
ที่บ้านเป็นไงเซิร์ฟ
เชิญไม่ต้องไล่สุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กูไล่มันให้มันเสียเวลาไม่งั้นมันจะเล่นฟรีเว้ย
มันจะบุกมันจะบุกมันจะยิงมันไล่ยิงเรามันจะไล่เรา
กลับไป เดี๋ยวไล่
ไปไปไป
ไปเก็บไปดอกพี่
ต่อไปเก็บไปช่วยเพื่อน
กูมีรถตัดปืนมันเพื่อนเราโดน
ไม่ไม่มันใส่กระสุนยังไง
ไปช่วยเพื่อน
ลากเข้าไป
มาเชมาเช
โอเคโอเคโอเค
ลากเข้าไปที่ช่องดูครู
ดิดิแอบอยู่
ตีลองทีจะใส่กระสุน
ไอ้บอยไปช่วยเพื่อนบอยไปช่วยเพื่อน
เออ
รอรอ
ไอ้ไอ้กล้วยกล้วยกล้วยอยู่กับเซิร์กนะ
ใช่กูอยู่กูอยู่น้องเอง
แต่ผมไม่นี่
เอออยู่กับเซิร์กไว้
มันมัน
ตะบอยมีกระสุนปะใครได้กระสุนมาบ้างครับ
อะไรอุ้ยตายเลยเหรอ
เฮ้ยต่อยมาคนนึงต่อยมาคนนึงบอยมันมันมันสามมันสี่
โอเคโอเค
มันมันมาเติมมันมาเติม
ผมเข้าไปพี่ผมเข้าไปผมเข้าไป
พี่ฉลามกำลังไป
มันมีมันมีสี่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
พี่พี่พี่ฟังฟังฟังพี่มันโถมพี่พี่พี่ได้ยินไหมมันโถมไปแล้วสามตัวนะ
เออเห็นแล้ว
มันดันแล้วมันมันดันถอยมันถอยมันถอยมันถอย
อีกบอล
มันถอยมันถอยมันถอย
ไม่ได้ยิง
สามนาทีสามนาทีไม่ต้องรีบสามนาทีสามนาทีดึงไว้
มันเอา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 
ตายเหรอเซิร์ฟตายเหรอ
มันเยอะมากมันเยอะมันเยอะมาก
มันยิงมันยิงแล้ว
นะโดนยิง
ตอนนี้กำลังจะไปเกิดพี่กำลังจะไปเกิด
ผมผมดูบ้านเดียว
กูพิงที่หลังกูพิงอยู่ตรงนอกรั้วตรงนั้นดีกว่ากูพิง
ใจเย็นเออไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
นอกรั้วดีกว่า
เอาเอาเอากูเดี๋ยว
เอาดิเอาดิ
มันยิงกูเดียวเลยว่ะ
กูเก็บธงได้เก็บธงได้เก็บธงได้แล้ว
ปล่อยปืนให้
สวยสวยสวย
ปืนพี่วายเล่นปืนพี่วายเล่นปืนพี่วายเล่นปืน
เก็บธงได้เก็บธงได้
บ้านเยอะนี่บ้านบ้านบ้านเรามันมาเยอะใช่ไหม
มึงกันบ้านอย่างเดียวเลยมันได้ธงไปแล้ว
กันบ้านไว้เปลี่ยนเปลี่ยนหยิบธงให้แล้วกันบ้านไว้
ไม่ต้องมา
กำลังไป
เก็บส่วนไปเลยครับเก็บส่วนไปเลย
ไม่ต้องบุกนะน้อง
มันโถมมาเยอะ
ไม่บุกนะน้อง
บ้าน
ตายตายเก็บธงไม่ได้เก็บธงไม่ได้
มันได้ไปหนึ่งแล้วมันได้
ไม่ได้
มันได้ไปหนึ่งธง
มันไม่ได้เก็บธงมันไม่ได้เก็บธง
ธงหนึ่ง
มันได้ไปหนึ่งมันได้ไปหนึ่ง
ช่างมันแต่ช่างมันเราได้กว่าเยอะกว่า
เราได้เยอะกว่า
มันตายหมดยังมันตดตายหมดยังๆกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ยังยังมันมาเรื่อย
ดูอยู่
เฮ้ยมากูคนหนึ่งดิใครก็ได้มากูคนไอไอมามามามึงมามึงมาไอไอไอกล้วยไอ้กล้วยมา
ไอ้เชี่ย
มามามาขึ้นมา
พี่หลงต่อยฉลามให้
ตาย
เฮ้ยข้างหลังแจ็คเดี๋ยวช่วย
ๆไปเอาธงบ้านมัน
ไม่เก็บธงโย
เราได้เราเราเก็บได้มึงมึงต่อยอย่างเดียวเลยนะครบกู
เฮ้ยเฮ้ยเอาธงกูล้มกูล้ม
ตาย
ยับเลย
ไปเอาธง
สวนผมหรือให้พี่
อีกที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 มันได้ปะ
มันได้มันได้มันได้ว่ะมันได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไป
อีกธงนึง
เซิร์ฟอยู่ไหนวะเซิร์ฟมันอยู่ไหนวะ
นี่ไงผมอยู่กลาง
ตีเลย
เก็บให้เก็บให้เก็บให้ลุงผมเก็บให้
ปืน
เออมาเก็บดิมาเก็บดิ
หมัดหมัดเปล่า
ผมอย่างเดียวปืนอ่ะเห็นเปล่าเอาปืนก่อนล็อกปืนก่อน
ตายตายเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เก็บอยู่ครับเก็บอยู่
โชค
ปั๊มยาอยู่พี่
ปั๊มปั๊มยาไว้ปั๊มยาไว้
มันไม่เก็บเป็นบ้ามันยิงผมแบบไม่เล่นเลย
เออแกมันล็อกให้อยู่
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
เซิร์ฟเซิร์ฟเอา
เฮ้ยไม่ได้ป่ะ
ได้
โดนอีกแล้ว
ตายเหี้ย
ไประวังไปไปเก็บบีไปเก็บบีไปเก็บบีไปบีไปบีไปบีบีอยู่ไหนบีอยู่ไหน
สวยไม่ต้องรัวไม่ต้องรัวไม่ต้องรัว
ปล่อยโชคปล่อยโชค
ปั๊มไม่ปั๊มไม่ต้อง
ไปเก็บคนนึง
ไม่ต้องฆ่าบานฟังผมไม่ต้องฆ่าบาน
เลี้ยงไปเลี้ยงมันไว้
ปล่อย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 สองตัวนี้ไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไปไปเบิกรถ
ชุบดิโชคชุบดิโชค
เข้ามามาดิ
ไปไปไปออกมาออกมา
มาดิ
ลบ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 
ไปเก็บบีไปเก็บบีไปเก็บขึ้นมา
เอาเอาไปบวกไปบวกไปบวก
ไปเลยลง
ไปช่วยพี่ตีไปช่วย
ตายสอง
สวย
สวย
เดี๋ยวผมเลี้ยงเองเดี๋ยวผมเลี้ยงสองตัวนี้
ไม่ต้องเลี้ยงไอ้พิงค์มันจะเลี้ยงมึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปครูวิงถอยเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ความจริงชุบมันได้เลยเว้ยความ
ไปเลยไปเลยมีรถมีรถ
พี่มียาเยอะพี่มียาเยอะพี่มียาเยอะ
เราชุบมันไม่ได้
พี่ชุบมัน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 
แคนเซิลไงวะแคนเซิลไงวะ
ไม่ทันพี่ตี
ตรงไหนวะ
ว่า
พี่ชุบมันพี่ชุบมัน
ผมแวะเก็บยาหน่อย
เอาอะไรจะเอาอะไร
เก็บไม่ได้ครับเบียร์
ไอ้ดอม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 
มันตื่นมันตื่นมันตื่น
สี่ตัวละสี่ตัวละ
เลขอะไรนะ
ตื่นมันตื่นเอาเอาก็เอาล็อกมันไว้เบิร์นเบิร์นยามันเบิร์นยามันเอาเอาไป
มาแล้ว
เออ
สามสิบวิสามสิบวิ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ธงบีข้างหน้าเรา
ไม่มึงถมเอาไปเลยมึงถมเอาไปเลยต่อยดิมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยกูว่า
ตายหนึ่งมันเสียเวลากับผมสองคน
สวยพี่ตี
มันเสียเวลากับผมสองคน
ต่อยไปต่อยไปเลยมึงมึงเล่นกับมันเลย
ไปแจ็คเก็บไปแจ็คกูดึงให้
ไม่ได้สิบห้าวิพี่ตีดึงมันไว้ดึงมัน
เก็บไปเก็บไปเก็บเลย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 ข้างหน้าเก็บบอย
รอหลบหลบหลบ
เก็บอยู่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 
สิบวิ
ตาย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 
หมดไปดิเฮีย
ปั๊มยาไว้
สวยสวยสวย
มาดีก็มาดี
ขี้แตกมาดิสัตว์มาดิ
ก็มาดี
ทีนึง
อับดุลชิยาโบโนหนึ่งไอ้เฮียมาดิ
ไม่มึงดูคะแนนกูเก็บธงเด
เก็บธงอ๋อเก็บธงคือจะได้ เอ็ม วี พี เยอะผมค่าเยอะมากเลย
เดี๋ยวพี่เห็นได้ง่ายเลยยาแม่งหมดแล้วแม่งโดนต่อยตายโคตรเยอะ
พี่โมโคตรมันไอ้เหี้ยอยู่บ้าน
แม่งก้มไม่ได้เลย
เว้ย
คือไม่เว้ยวิธีเล่นแบบนี้มึงมึงเล่นแบบนี้เว้ยคือกูจะบอกให้วิธีที่หนึ่งคืออย่างนี้คือเราอ่ะสามารถไปโถมได้ประมาณเราเราแคมป์ไว้อ่ะประมาณสักสี่คนแล้วเราไปโถมที่นู่นอ่ะเราไม่ได้เน้นที่ตีหมดมึงเข้าใจไหมเราเน้นแค่ธงเดียวแล้วก็ยอมตายกลับมาเพื่อครบที่บ้านเราต่อพอเราครบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อ
อันนี้คือ
จบแล้วใช่ไหม
ผมครับ
ครับ
คือมันเล่นง่ายสำหรับเราเว้ยตอนเนี้ย
เขาแปดสิบโลคือ
อันนี้งานตลาดเลยเพราะมันแยกกันอ่ะแบบ
ใช่มันแยกกันมันเล่นได้เว้ยคือทีมทีม fight ทีม fight ทีม fight จริงๆอ่ะอย่างสองคนเอากูไม่ลงเพราะว่าเราต้องใช้วิธีการเอาเอาตัวรอด
โตไปดิเฮีย